กระซิบบอกเราสวัสดีค่ะ มาชมรถกระบะมือสองด้วยกันนะคะ ท่านใดมองหาสี่ประตูไปใช้นะคะ เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ต้องการใช้รถยนต์นะคะ คันนี้เลยค่ะ ตอบโจทย์ของการใช้งานเลยทีเดียวค่ะ ด้านหลังบรรทุกได้นะคะ ส่วนด้านหน้าห้องโดยสารก็กว้างขวางค่ะ เป็นรถสี่ประตูนะคะ Toyota Hilux vigo ค่ะ รถปี สองพันสิบ ราคาเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้เน้นตามสภาพค่ะ รถมีตำหนิโดนซุ้มฝั่งซ้ายมานะคะ ตอนนี้ใช้งานได้ค่ะ ขับได้วิ่งได้นะคะ อาจจะมีตำหนิอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้อยู่ค่ะ รถอยู่ในตัวเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้ราคาตัดเงินสด หากท่านใดสนใจอยากได้ไปใช้งานกันนะคะ ติดต่อนัดดูรถกันได้ค่ะ นัดหมายล่วงหน้าได้เลยนะคะ ตามช่องทางการติดต่อผู้ขายตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้ แอดมินใส่ข้อมูลเบื้องต้นให้ทั้งหมดนะคะ เพราะแอดมินเองไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ